จากกรณีที่มีการพยาบาลได้มีการฉีดยาให้กับผู้ป่วยเนี่ยผิดเตียงส่งผลให้เกิดผลกระทบต่อร่างกายนะคะซึ่งจากกรณีนี้นะคะความผิดพลาดฉีดยาให้กับผู้ป่วยผิดเตียงจนทำให้มีอาการข้างเคียงล่าสุดนะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลยะลาค่ะเข้าเยี่ยมให้กำลังใจแล้วก็เร่งแก้ปัญหายืนยันว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีกค่ะ จากกรณีที่ได้เกิดเหตุการณ์บิดาของนายมัสการดาบือแนชาวจังหวัดยะลาเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลยะลาแล้วก็พบว่ามีการฉีดยาผิดเตียงทำให้ผู้ป่วยได้รับอินซูลินเข้าสู่ร่างกายจนเกิดอาการตัวสั่นเกือบชักทางครอบครัวก็ได้เข้าร้องเรียนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและก็ขอให้เหตุการณ์ดังกล่าวนะคะเป็นกรณีศึกษาไม่ควรจะเกิดขึ้นกับใครอีกจากความผิดพลาดครั้งนี้นะคะทางครอบครัวได้ยื่นข้อเสนอให้กับทางโรงพยาบาลหกข้อคือให้พยาบาลที่เกี่ยวข้องยอมรับและขอโทษอย่างเป็นทางการโรงพยาบาลจะต้องชดใช้และเยียวยาค่าเสียหายขอให้โรงพยาบาลอบรมการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารให้กับพยาบาลและเจ้าหน้าที่กรณีที่เกิดอาการหรือว่าความผิดปกติของร่างกายอันมาจากผลข้างเคียงทางโรงพยาบาลจะต้องรับผิดชอบทั้งการรักษาและสินไหมโดยจะต้องมีหนังสือรับรองเป็นลายลักษณ์อักษรและสุดท้ายก็คือการให้ผู้บริหารโรงพยาบาลออกมาชี้แจงและแถลงข่าวต่อสาธารณชนถึงความผิดพลาดและชี้แจงแนวทางการแก้ไขค่ะ
ล่าสุดนะครับทางแพทย์หญิงนิตยาภูวนานนท์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลยะลาระบุว่าเบื้องต้นนะครับได้มีการจัดทีมดูแลและแก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้วและขณะนี้อาการของคนไข้เนี่ยก็ปลอดภัยและทางโรงพยาบาลจะดำเนินการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีกนอกจากนี้ครับรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลและผู้ที่เกี่ยวข้องได้เข้าเยี่ยมให้กำลังใจผู้ป่วยและครอบครัวพร้อมกล่าวขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยืนยันจะทำตามกระบวนการอย่างเร่งด่วนขณะที่ครอบครัวได้กล่าวขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับที่เห็นความสำคัญและดำเนินการแก้ปัญหานะครับ